สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะ ก่อนที่จะไปรับชมรายการนะครับเฮียก็ฝากให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฮียในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 เรามาสรุปผลบอลที่เฮียให้ไว้กันเมื่อวานนะครับ บาเยิร์นชนะกอยเทอร์เฟือร์ส 3-1 นะครับ คู่นี้เฮียให้ต่อบาเยิร์นนะครับ ก็ยิงนะครับ แต่ว่าไปไม่ถึงที่เราต้องการนะครับ คู่นี้ก็เสียไปนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับ เวสต์บอมชนะ QPR 2-1 นะครับ คู่นี้ก็ได้หูหนึ่งนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ยังมีได้คู่เสียคู่นะครับ ส่วนวันนี้นะครับเฮียก็คัดทีเด็ดบอลเต็งมา 2 คู่นะครับ คู่แรกก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนยูพบแอสตันวิลล่านะครับ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ เป็นการพบกันระหว่างอินเตอร์พบอตาลันตานะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนยูพบแอสตันวิลล่านะครับ คู่นี้ก็จะเตะกันเวลา 6:30 บ้านเรานะครับ เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เริ่มที่แมนยูเจ้าบ้านนะครับ ชนะวูฟ 1-0 ชนะนิวคาสเซิล 4-1 แพ้ยังบอย 1-2 ชนะเวสต์แฮม 2-1 และล่าสุดก็แพ้เวสต์แฮม 1-0 นะครับ ส่วนวิลล่าทีมเยือนนะครับ ชนะบาโว 6-0 เสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 แพ้เชลซี 0-3 ชนะเอเวอร์ตัน 3-0 แล้วก็เสมอเชลซี 1-1 นะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับแมนยูเสมอแอสตันวิลล่า 2-2 แอสตันวิลล่าแพ้แมนยู 0-3 แอสตันวิลล่าชนะแมนยู 1-0 แมนยูชนะแอสตันวิลล่า 2-1 แอสตันวิลล่าแพ้แมนยู 1-3 นะครับ ส่วนเรตราคาเปิดมาในวันนี้นะครับ ก็ให้แมนยูเจ้าบ้านเป็นต่อในราคา ลูกควบลูกครึ่ง อยู่ต่อเสียน้ำ 97 นะครับ อยู่รองเสียน้ำ 98 ครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับ ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อแมนยูนะครับ ในราคาลูกควบลูกครึ่งครับ อยู่ต่อเสียน้ำ 97 นะครับ เฮียมาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ ถ้าตัดโปรแกรมอื่นออกไปแล้วนะครับ มองแต่เฉพาะบอลลีกเนี่ย แมนยูก็ยังโหดไว้ใจได้นะครับ ด้วยผลงานชนะ 4 จาก 5 นัดนะครับ เสมอก็ชนะ 4 เสมอ 1 รูปเกมก็ถือว่าดุดันอยู่นะครับ การมีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในทีมนะครับ ก็น่าจะปั่นป่วนแนวรับได้เป็นอย่างดีนะครับ และอย่าลืมนะครับก็ยังมีบรูโน่เฟอร์นันด์อีกนะครับ ส่วนแอสตันวิลล่าทีมเยือนนะครับ ฟอร์มก็ 3 วันดี 4 วันไข้นะครับ วันนี้มาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ แมนยูน่าจะเรียกความมั่นใจจากเกมนี้ได้นะครับ อยู่ต่อผีแดงไหมครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ก่อนที่จะไปดูคู่ต่อไปนะครับเฮียก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่จะร่วมสนุกทายผลไปกับเฮียนะครับก็ทักไปได้ที่ LINE แอดนะครับ @copa789 นะครับอย่าลืมแอดนำหน้านะครับ @copa789 แล้วบอกว่าเฮียจูแนะนำมานะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษจากทางเว็บมากมายนะครับเฮียก็ฝากไว้ด้วยนะครับ @copa789 ครับ เรามาดูกันในคู่ต่อไปนะครับเฮียก็เลือกบอลเต็งใหม่คู่นะครับเป็นศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการพบกันระหว่างอินเตอร์มิลานพบอตาลันตานะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มของบ้านเรานะครับ เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเริ่มที่อินเตอร์มิลานเจ้าบ้านนะครับ ชนะเวโรนา 3-1 เสมอซามโดเรีย 2-2 แพ้มาดริด 0-1 ชนะโบโลญญา 6-1 แล้วก็ชนะฟิออเรนติน่า 3-1 นะครับ ส่วนอตาลันตาทีมเยือนนะครับเสมอโบโลญญา 0-0 แพ้ฟิออ 1-2 เสมอบียาริว 2-2 ชนะซาเลติน่า 1-0 ชนะซาสซูโอโล 2-1 นะครับ ผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับ อินเตอร์เสมออตาลันตา 0-0 อินเตอร์เสมออตาลันตา 1-1 อตาลันตาแพ้อินเตอร์ 0-2 อตาลันตาเสมออินเตอร์ 1-1 และล่าสุดนะครับอินเตอร์ชนะอตาลันตา 1-0 นะครับ ส่วนเรตราคาเปิดมาในวันนี้นะครับก็ให้อินเตอร์มิลานนะครับเจ้าบ้านเป็นต่อในราคาครึ่งลูกนะครับอยู่ต่อได้เต็มนะครับอยู่รองเสียน้ำ 95 ครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่ออินเตอร์นะครับในราคาครึ่งลูกนะครับอยู่ต่อได้เต็มนะครับ เฮียมาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับฟอร์มการเล่นของอินเตอร์นะครับช่างดุดันและแข็งแกร่งอย่างมากนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ4เสมอ1นะครับเกมรุกดุดันอย่างมากนะครับตอนนี้ก็ยิงไปแล้ว18ลูกนะครับ ในขณะที่อตาลันตานะครับช่วงนี้ก็ยังดูฝืดๆนะครับ ไม่สามารถยิงใครได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังประคองเกมชนะไปได้อยู่นะครับ เรทเปิดออกมาอย่างนี้นะครับครึ่งลูกอย่างนี้นะครับแนะนำให้อยู่อินเตอร์ดีกว่าครับ เพราะดูแล้วดุดันมากนะครับวันนี้อตาลันตาน่าจะต้าน เจ้าบ้านไว้ไม่อยู่จริงๆนะครับ อยู่ต่องูใหญ่ครับไม่ผิดหวังครับผม สุดท้ายนี้นะครับเฮียก็ขอฝากเพจ Facebook ของเฮียด้วยนะครับเข้าไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เข้าไปที่เพจเฮียจูหมูล้มโต๊ะนะครับ หรือใครจะพูดคุยกับเฮียเป็นการส่วนตัวนะครับก็ทักมาได้ที่ไลน์นะครับจู8778นะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่มไลน์ VIP นะครับเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ทักมาบอกเฮียว่าขอเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ทักมาได้ที่ไลน์จู8778นะครับตอนนี้ในห้อง VIP ก็บวกกันทุกวันนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ